โอนเงินให้ฉันเลยทันที100,000 บาท
เหรอ
เออ เนี่ยปัจจุบันยังไม่ได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวแต่งงานไงเดี๋ยวโอนให้ใส่ซองให้เลย
จริง ใส่ซองให้ใคร
ให้เธอนะ
แล้วฉันก็ต้องใส่ซองกลับให้เธอเหรอ ฮะ
<laughs> เดี๋ยวใส่ซองให้เดี๋ยวใส่ซองเหรอฉันพูดไว้เหรอ
เออเธอพูดไว้เธอจำไม่ได้หรือเปล่า
ทุกคนเป็นพยานนะแล้วเดี๋ยวถึงวันนั้นเดี๋ยวเราจะให้19 พฤษภา
เฮ้ยจะได้เงินแสนเลยเหรอ เฮ้ย รวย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 
บีมาติกาอ้าปากค้าง พีทให้ซองแดงหลังได้แต่งแก้มบุ๋มรู้จำนวนเงินยิ่งอึ้ง ก่อนอื่นนะคะต้องขอแสดงความยินดีกับนักแสดงสาวชื่อดังค่ะ อย่างสาวแก้มบุ๋มปรียาดานะคะ ที่ได้ถือฤกษ์ดีค่ะ เมื่อ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ได้ควงแฟนหนุ่มค่ะ คุณพีทกันตพรนะคะ เข้าพิธีหมั้นกันอย่างหวานชื่นค่ะ ซึ่งบรรยากาศในงานนะคะ ต้องบอกเลยว่าถูกตกแต่งหรูหราสมฐานะหมื่นล้านก็จริง ๆ ค่ะ และงานนี้นะคะต้องบอกเลยว่าอีกคนนึงค่ะ ที่น่าจับตามองในงานเนี่ยก็คือสาวบีมาติกานะคะ โดยหลายคนเนี่ยก็คงจะทราบกันดีค่ะว่าสาวบีมาติกานั้นเนี่ยเป็นแม่สื่อแม่ชักให้กับทั้งคู่นะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้วหลายคู่ค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยที่เรากำลังพูดถึงกันนะคะ นั่นก็คือคู่ของคุณแก้มบุ๋มแล้วก็คุณพีทกันตพรค่ะ ทั้งนี้นะคะในงานค่ะ คุณบีมาติกานั้นก็ได้อุ้มท้องลูกคนที่สองนะคะ มาร่วมงานของแก้มบุ๋มกับพีทอีกด้วย โดยเธอนะคะก็ได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ยินดีแล้วก็ดีใจกับทั้งคู่มากๆ ในที่สุดก็มาถึงวันนี้ขอให้ชีวิตคู่มีแต่ความสุข ครอบครัวอบอุ่นนะจ๊ะ รักรักรักวันดีๆกับบ่าวสาว และล่าสุดนะคะต้องบอกเลยว่าขยี้กันตาแตกค่ะ เมื่อทางด้านของพีทกันตพรนะคะ นั้นได้มอบซองแดงให้กับสาวบีมาติกาในงานโดยล่าสุดค่ะทางด้านของหนุ่มพีทนะคะ ก็ได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ โดยการโพสต์คลิปวิดีโอด้วยนะคะ ก็ได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าเอาให้พระแม่บีตามสัญญา โดยในคลิปวิดีโอนะคะได้ถูกอัดไว้เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมค่ะ ก่อนวันหมั้นเนี่ยเพียงแค่ 1 วันเท่านั้นค่ะ โดยในคลิปนะคะหนุ่มพีทค่ะก็ได้นำซองแดงที่แน่นตุงนะคะ มามอบให้กับสาวบีที่กำลังนั่งทานอาหารในงานหมั้นของตัวเองค่ะ แล้วก็กล่าวว่าเอามาให้ตามสัญญา แล้วก็พูดกับสาวบีว่าผมสัญญาไว้ว่าอะไร ซึ่งคุณบีมาติกานะคะก็ได้กล่าวว่าสัญญาว่าถ้าได้เจ้าสาวได้แต่งงานเนี่ยคุณพีทจะให้ 100,000 บาท จากแม่สื่อนะคะ แต่คุณพีทก็ให้จริง ๆ แต่ฉันให้เธอกลับ ซึ่งงานนี้นะคะ คุณบีค่ะก็จะไม่รับซอง แต่คุณพีทนะคะก็บอกว่าไม่รับคืนค่ะ ค่อยให้กลับวันที่ 19 ซึ่งสาวบีนะคะก็หัวเราะและก็พูดมาในคลิปนะคะว่าให้จริง ๆ นะเป็นเรื่องจริง ในงานนี้นะคะในคลิปวิดีโอค่ะ วินาทีที่หนุ่มพีทเนี่ยเอาซองไปให้กับสาวบีมาติกานะคะน่าจะเป็นอย่างไรน่าจะอบอุ่น แล้วก็ซาบซึ้งในมิตรภาพขนาดไหนนะคะ เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ก็เราเคยบอกว่าถ้า บี หาแฟนให้จนได้แต่งงานจะให้ตังค์เขา100,000เนาะตอนนั้นนะครับ จำไม่ได้ละแต่เขามาทวง <laughs> เขาบอกว่า เราเคยพูดไว้โอเคเราก็เลยทำซองให้เขาเนาะ สำหรับวันพรุ่งนี้เลย <laughs> วันนี้ตอนนี้เป็นเวลาตี 1ของวันที่11ครับ ซึ่งจะมั่นวันพรุ่งนี้ เราต้องตื่นตี 4ก็เดี๋ยวมาดูว่าตอนให้เป็นยังไงเนาะซองของ บีบีมาตินะครับ
จะโอนเงินให้ฉันเลยทันที100,000 บาท
เหรอ
เออ เนี่ยปัจจุบันยังไม่ได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวแต่งงานไงเดี๋ยวโอนให้ใส่ซองให้เลย
จริง ใส่ซองให้ใคร
ให้เธอกัน
แล้วฉันก็ต้องใส่ซองกลับให้เธอเหรอ ฮะ
<laughs> เดี๋ยวใส่ซองให้เดี๋ยวใส่ซองเหรอฉันพูดไว้เหรอ
เออเธอพูดไว้ เธอจำไม่ได้หรือเปล่า
ทุกคนเป็นพยานนะแล้วเดี๋ยวถึงวันนั้นเดี๋ยวเราจะให้19 พฤษภา
เฮ้ย จะได้เงินแสนเลยเหรอ เฮ้ย รวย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 
นั่นเราเจอเจ้าตัวแล้ว นี่ไง
นะคะ โอ้ยเธอ
ว้า
ว่าฉันสัญญาไว้ว่าอะไรนะ
พี่พีท เป็นพี่ปูอ่ะต้องคูณ10ค่ะ
ฮะไม่ผมยังจำไม่ได้ผมสัญญาไว้ใช่ไหม
ใช่สัญญาไว้ว่าถ้าได้เจ้าสาว ได้แต่งงานคุณพีทจะให้100,000 บาทกับแม่สื่อนะคะ แล้วคุณพีทก็ให้จริงๆ แต่ว่า ฉันให้เธอกลับ
หาไว้ให้กลับวันที่19วันเขาจะให้กลับ
อ๋อ
จริงๆให้จริงๆ ตามนั้น
โอ้ยดูสิ ให้จริงๆนะคะ
เออ
เรื่องจริงนะ
เออ
โอ้ยขอแสดงความยินดีดีใจมาก
ดีใจนะ
ดีใจที่ได้เงินเดี๋ยวร้องไห้
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ดีใจที่เพื่อนสนิทได้แต่งงานนะคะ แล้วก็เป็นฝั่งเป็นฝานะคะ ขอให้ชีวิตรักนะคะ ราบรื่นนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะ
อ่า
รักจ้า
จ้าโอเค
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ